ไม่เอาถอยไปก่อนเอา
ตอนนี้นะสั่งอะไรก็ได้นะตอนนี้เออนอนแล้ว
ถอย ถอยเอา เอาเอาไม่เคยเห็นกลิ้งอย่างนี้นานแล้วเอา
อะไรจุ๊บอะไร
ตามลงตามตามเออ ยกหัวก่อนยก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 เลยยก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 
เอ้ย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 
ยกไปยกยก ยก
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย นั่งลง นั่งลงไปนั่ง นั่งลงนั่ง โอ้ยหน่อย
งานมีขี้มา แป๊บนึง
นี่ครับผมเอาเอาก็พี่เลยเอา
งานมีขี้มาทุกคน
เอา เฮ้เฮ้เอา
ขี้เสร็จก่อนจุ๊บ
เอาถอยเฮ้ย โอ้ ไม่ได้วางไว้ ติดนิสัย ถ่ายไม่เสร็จ เอ้ยเนาะ
อืดเสร็จหรือยัง อืดให้เสร็จก่อนแล้วเขาให้หนูกินแหละดูสิ ดูสิ
โอ้เต็มรับเลยไหม อ่าไม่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 รับเลย ฮะ รับเลยฮะ ลอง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 ฮะ ฮะไปวางยา วางยาได้ป่ะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไป โอเค วันนี้แจงกินข้าวไรเบอรี่อีกแล้วครับผม นั่งลงโยงไปโนสั่งให้นั่งแล้วนั่งนั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงนั่งลงทุ่ม ทุ่ม ทุ่ม ไม่ได้ไม่ได้ต้องถอยไปก่อนถอย ไม่เอาไม่เอาถอยไปก่อนเอา
ตอนนี้นะสั่งอะไรก็ได้นะตอนนี้เออนอนแล้ว
ถอย ถอยเอา เอาเอาไม่เคยเห็นกลิ้งอย่างนี้นานแล้วเอา
อะไรจุ๊บอะไร
นั่งลงนั่งลงไหมนั่งลง โอ้ยนั่งลงดูเอ็งนั่งยังไงนี่ฮะจะ
โอ้โหโชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลย
โอ้ยโอ้ย ถอยถอยไปก่อนถอยไปใหม่ถอย ถอยไปก่อนถอย โอ้ยทำไมอยู่ในลานแสดงไม่แบบนี้เนาะไม่กระชับกระเฉงถอยไปถอยถอยเออถอยถอยไปก่อนถอย
นะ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  นี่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 
ถอยถอยถอย ถอยอยู่อยู่เออเออ ไหนไหนไหนเคาะยังไงเคาะมาเลยไหนไหนไหนเคาะก่อนบนสูงเคาะก่อนเคาะก่อนมาบนสูงมา เคาะก่อนเคาะเออเคาะไป เคาะยังไงเคาะก่อนเออเคาะไปเออเออกดสูงมาเคาะก่อนอุ้ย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 ไม่กล้าเคาะเคาะก่อนเลย
อันนี้เริ่มหงุดหงิดแล้ว
เออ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 หมุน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 เออหมุนหมุน
เออ น่ะน่ะเริ่มมีเสียงแล้วเริ่มมีเสียงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมุนไปอีกหมุน หมุนหมุนหมุน เสียงดังๆย่อลงต่ำๆย่อพอดีสวยพอดีสวยเอาเอาพอดีพอดีสวย พอดีสวยก่อนพอดีสวยสวยก่อนสวยย่อย่อตามลง ตามตามเออ ยกหัวก่อนยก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 
เอ้ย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 
ยก ยกยกยก ยก
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเว้ยเอาซอยเดี๋ยว
นาทีนาทีทองของเรานะคะขอหน่อยนานๆดีจะสั่งอะไรแล้วเขาทำตาม นานๆทีจะสั่งแล้วทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะนาทีทองของเราเอง นอนโชว์ไปเลยวันนี้ หลามไม่ได้กินข้าวบ่หลาม
โทรศัพท์ได้ เดี๋ยวโทรมา อ่าขอหน่อยนะครับนิดนึงครับผม เครื่องรวน สั่งเยอะเดี๋ยวงอนนะครับไม่งอนไม่งอนไม่งอน วันนี้หิวนะวันนี้เอาแล้วเป็นประตูเหรอ เพื่อข้าวทำได้ทุกอย่างนะครับผมสุดยอดมากนะครับผม
ตอนเย็นค่อยลืมสั่งของ